ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยโตมา แล้วจะต้องเคยได้ยินประโยคนี้ก็คือถ้าไม่รักไม่หวังดีก็ไม่ทำแบบนี้หรอก มันจะเป็นลักษณะที่เขาทำอะไรบางอย่างที่เรา ไม่ชอบอ่ะเช่นมาบงการชีวิตเราแต่ด้วยข้ออ้างของความหวังดีและเป็นห่วงมันพูดยากนะว่ามันดีหรือไม่ดีคำพูดเนี้ยแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าความหวังดีมันมากเกินไปเนี่ยนะฮะบางทีมันก็กลับมาทิ่มแทงเราได้การกำหนดขอบเขตจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีขอบเขตเนี่ยเราจะเสียสมดุลระหว่างความต้องการของตัวเองและความต้องการของคนอื่น
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ย โตมา แล้วจะต้องเคยได้ยินประโยคนี้ก็คือถ้าไม่รักไม่หวังดีก็ไม่ทำแบบนี้หรอก นะครับ ผมเชื่อจริงๆว่าคนเยอะมากเลยเคยได้ยินประโยคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากครอบครัวจากเพื่อนหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่กระทั่งหัวหน้า ต่างๆนะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะที่เขาทำอะไรบางอย่างที่เรา ไม่ชอบอ่ะเช่นมาบงการชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ด้วยข้ออ้างของความหวังดีและเป็นห่วงซึ่งดูเผินๆแล้วมันก็อาจจะดีหรือเปล่า คือต้องบอกว่าเวลาเขาพูดอ่ะหลายคนเขาหมายถึงอย่างนั้นจริงๆนะฮะเพียงแต่ว่า เขาเอาประสบการณ์ของเขาเป็นฐานข้อมูลในการตัดสินซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าผิดนะมันอาจจะถูกก็ได้เพียงแต่ว่าเราอยากจะมาเข้าใจประโยคนี้ให้มากขึ้นว่ามันส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้างนะครับ มันพูดยากนะว่ามันดีหรือไม่ดีคำพูดนี้นะแต่ว่า เอาเป็นว่าถ้าความหวังดีมันมากเกินไปเนี่ยนะฮะบางทีมันก็กลับมาทิ่มแทงเราได้นะครับผู้กระทำไม่รู้ว่ามันทำให้คนถูกกระทำเขาเจ็บปวด เช่นสมมุติเขาเลือกทางเดินชีวิตให้เราเลือกแฟนเลือกอะไรให้ซึ่ง พ่อแม่ก็อาจจะดูออกก็ได้นะ แต่บางทีถ้ามันไม่ใช่อ่ะนะฮะมันจะกลายเป็นว่าคนที่อยู่กับผลเรื่องนั้นน่ะจะต้องเป็นคุณไม่ใช่คนที่เขาแนะนำพอผลมันไม่ออกมาตามที่คนพูดหรือว่าคนที่แหมใช้คำว่าบงการได้ไหม สมมติใช้คำว่าบงการแล้วกันคนที่บงการชีวิตเราเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยในที่สุดมันก็มาทำลายความสัมพันธ์นะครับถึงแม้อีกฝ่ายจะหวังดี แต่เราไม่สามารถทนความอึดอัดของไอ้ผลการกระทำนี้ได้นานเกินไปดังนั้น วิธีการเรื่องนี้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คอมมอนมากๆกับคนทั่วๆไปว่าจะต้องเจอคำพูดแบบนี้อยู่ตลอดหรือจริงๆบางคนอยู่ในบรรยากาศแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กจนโตเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะการกำหนดขอบเขตจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าไม่มีขอบเขตเนี่ยเราจะเสียสมดุลระหว่างความต้องการของตัวเองและความต้องการของคนอื่น ขอเน้นอีกครั้งไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้เราไม่เชื่อคำพูดของผู้ใหญ่ไม่เชื่อคำพูดของเจ้านายไม่เชื่อคำพูดของพ่อแม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เราจะต้องมีขอบเขตว่าความต้องการของเราคือตรงไหนความต้องการของคนอื่นคือตรงไหนนะฮะถ้าเกิดไม่มีสมดุลนี้มันไม่มีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นทุกข์ได้นะครับการขีดเส้นรอบตัวให้ชัดเจนจะทำให้รู้ว่าเราควรจะทำอะไรบ้างและอีกฝ่ายหนึ่ง เขาทำอะไรได้แค่ไหน แน่นอนว่าเมื่อความสัมพันธ์ในชีวิตของเรามีหลายรูปแบบเนี่ยขอบเขตก็ต้องมีหลายประเภทเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักขอบเขตกันนิดนึงว่ามันมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เวลาเราพูดถึงคำว่าขอบเขตขอบเขตที่ดีคือการมีพื้นที่ให้กันและกัน ถ้าถามว่าขอบเขตที่ดีสำคัญอย่างไรเนี่ยก็คงต้องบอกว่ามันช่วยสร้างความเคารพซึ่งกันและกันเพราะการกำหนดขอบเขตจะช่วยให้เราและอีกฝ่ายรู้ว่าแต่ละคนคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะครับซึ่งอย่างที่กล่าวไปแล้วในข้างต้นว่าแต่ละความสัมพันธ์จะมีกำหนดขอบเขตที่แตกต่างกันออกไปพ่อแม่ก็แบบนึงเจ้านายก็จะอีกแบบนึงพี่น้องก็แบบนึงเพื่อนก็แบบนึงคนรักก็แบบนึง แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะมี ระบบระเบียบการปฏิบัตินะเราถ้าเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่าโปรโตคอลเนี่ยนะโปรโตคอลระหว่างเพื่อนเพื่อนร่วมงานครอบครัวคนรักแตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะคุณคงไม่ใช้โปรโตคอลชุดเดียวกันจัดการกับคนทุกคนอยู่แล้วนะฮะยกตัวอย่างเช่นเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเนี่ย พ่อแม่ลูกกันอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากอยู่แล้วถูกไหมอย่างสมมติว่าเราไปอย่างเราไปเที่ยวกับพ่อแม่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จ่ายตังค์ให้อยู่แล้วถูกไหม นะฮะไปกับแฟนถ้าแต่งงานแล้วก็ยิ่งไม่ค่อยซีเรียสใหญ่ถ้ายังไม่แต่งงานก็โอเคอาจจะมีแยกต้องแยกบัญชีกันอยู่แต่ว่าโอเคไปเที่ยวก็จะ หันหาเหมือนกับช่วยๆกันได้แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากแต่กับเพื่อนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราหารเท่าอยู่แล้วใช่ไหมระบบปกตินะเพราะฉะนั้นอย่างเรื่องเงินแค่เรื่องเดียวเนี่ยก็จะเห็นว่าระบบปฏิบัติการโปรโตคอลมันต่างกันนะครับนอกจากนี้ในการแสดงเรื่องอารมณ์ก็ต่างกันนะฮะอย่างบางอย่างเนี่ย ในครอบครัวเราพูดได้เราแสดงอารมณ์เรื่องนี้ได้แต่กับเฮ้ยที่ทำงานไม่ได้นะมันอาจจะเกิดความยุ่งยากได้แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเพราะว่าแต่ละครอบครัวก็มีวัฒนธรรมบางอย่างที่โอเคที่บ้าน แต่ไม่โอเคนะถ้าไปทำแบบนี้ที่ทำงานอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยขอบเขตเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับตัวอย่างของการมีขอบเขตของความสัมพันธ์ที่ดี นะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะฮะเช่น1ถามความเห็นชอบของกันและกันเสมอว่าแบบนี้โอเคหรือเปล่านะครับ2แสดงความรู้สึกขอบคุณให้กัน เมื่อมีการทำอะไรให้กันนะครับ3คือคำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง4คือให้พื้นที่อิสระและไม่ยึดติดกันมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ แล้วก็5เนี่ยอันนี้สำคัญมากเคารพในความแตกต่างทางความคิดมุมมองความรู้สึกและความเชื่อ นะฮะไอ้ข้อนี้แหละไอ้ข้อ5เนี่ยจะเป็นตัวที่มีปัญหากันเยอะนะฮะเพราะว่าเราอ่ะชอบบางทีอ่ะเราก็บางทีเราก็เป็นคนไปบงการชีวิตคนอื่นเหมือนกันโดยไม่รู้ตัวคือเราเอาความคิดเราไปใส่หัวคนอื่น นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าการกำหนดขอบเขตจะสำคัญ แต่เราก็ต้องรู้จักความพอดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งขอบเขตแบบเข้มงวดจนเกินไปนะฮะก็อาจจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราเข้าถึงยากและอาจจะค่อยๆถอยห่างออกไปเช่นการใช้ความเข้มงวดของตัวเองเนี่ยเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายพูดความต้องการและความรู้สึกของตัวเองของฝั่งเขาออกมาเลยเนี่ยหรือบางคนเนี่ยตั้งขอบเขตไว้แบบหลวมไปก็ทำให้ตัวเองลำบากทำให้ไม่กล้าปฏิเสธเป็นต้นนะครับ วิธีการสร้างขอบเขตให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยนะฮะมี2วิธีที่อยากจะชวนคุยกันในวันนี้นะครับวิธีที่1เนี่ยคือทำความเข้าใจว่าเรา ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นั้นๆเนี่ยสถานะของเราคืออะไรนะฮะถ้าเราไม่รู้เราต้องการอะไรก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะให้คนอื่นเข้ามาตอบสนองความต้องการของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือว่าให้ลองคิดแล้วก็พิจารณาดูว่าอะไรคือความเชื่อ value ค่านิยมของเรานะฮะ โดยเราสามารถทำได้ด้วยการพูดกับตัวเองเยอะๆตั้งคำถามกับตัวเองเราชอบคนนิสัยแบบไหนนะครับในแต่ละความสัมพันธ์พฤติกรรมแบบไหนที่เรารู้สึกว่ามันกวนใจไม่ชอบทำแล้วหงุดหงิดนะฮะอะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกเติมเต็มอิ่มเอิบมีความสุขเป็นต้น พอเราเข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้นเราก็จะรู้ว่าเราอยากให้ความสัมพันธ์ของเรามีขอบเขตแบบไหนนะครับสมมุตินะเราให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวสูงเราก็อาจจะกำหนดขอบเขตเรื่องพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยกับแฟนกับครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องกับเพื่อนกับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องที่2คือการพูดตรงๆครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดเหมือนจะง่ายแต่ทำยากความชัดเจนตรงไปตรงมาเนี่ยสำคัญจริงๆในเรื่องของการกำหนดขอบเขตเมื่อเรารู้ความต้องการตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจความต้องการของคนอื่นด้วยนะครับเพราะเราไม่ได้อยู่บนโลกคนเดียวและเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนะฮะ พอเราเริ่มทำความเข้าใจกับตัวเองและทำความเข้าใจกับคนอื่นด้วยเนี่ยแล้วก็ค่อยๆช่วยกันหาจุดกึ่งกลางระหว่างเราสองคนนะครับซึ่งการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราต้องพูดคุยสื่อสารกันและต้องเป็นการพูดคุยที่สุภาพนะครับไม่เร่งรีบไม่คลุมเครือชัดเจนโปร่งใส นะฮะไม่อ้อมค้อมไม่ประชดแดกดันนะครับไม่มีไอ้ hidden agenda ไม่งั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เข้าใจแล้วก็จะไม่เคารพกฎเกณฑ์ที่เราตั้งขึ้นนะครับโดยเราสามารถเริ่มลงมือทำอันเนี้ยด้วยวิธีต่อไปนี้ได้อันแรกคือการเตรียมตัวนะครับหากกังวลและไม่รู้ว่าควรจะเริ่มพูดกับอีกฝ่ายยังไงนะฮะก็ให้ลองเขียนประเด็นที่เราอยากพูดออกมาการเขียนประเด็นออกมานี่ดีมากเลยนะเวลาคุณจะคุยอะไรกับใครเขียนออกมาเนี่ยโอ้โหดีมากนะครับมันช่วยจัดระเบียบความคิดให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ข้อที่2คือใช้คำพูดที่เป็นมิตรกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ คือพูดโดยอ้างอิงคำพูดความรู้สึกของผู้พูดเป็นหลักหลีกเลี่ยงการขึ้นต้นประโยคด้วยเธอคุณหรือคำเรียกอื่นๆในเชิงคล้ายกันเพราะมันอาจจะทำให้เราดูเหมือนว่าเรากำลังกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะฮะให้ขึ้นต้นประโยคด้วยคำที่สื่อถึงตัวเราแทนเช่นผมรู้สึกว่าตอนนี้เราไม่มีพื้นที่ตรงกลางให้กันเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอย่า อย่าไปพุ่งใส่เขาก่อนนั่นแหละนะครับอันที่3มีความชัดเจนอย่างที่บอกนะฮะเมื่อพูดหรือขออะไรอย่าขอแบบคลุมเครืออย่าขอแบบเฮ้ยเขาต้องคิดออกสิว่าฉันต้องการแบบนี้บอกไปเลยต้องการอะไรนี่คือพื้นที่นี่คือเส้นของเรานะครับบอกไปชัดเจนอะไรที่เราไม่สบายใจบอกได้นะฮะตรงไปตรงมานั่นเองเมื่อเรามีขอบเขตระหว่างกันก็เป็นไปได้ว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นอยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลานะฮะบางทีก็ลืมบ้างบางทีเขาก็ล้ำเขตบ้างเราก็ต้องใจเย็นแล้วก็มีความหนักแน่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็คอยเตือนเขาอย่างสุภาพในขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังการไปก้าวล้ำขอบเขตผู้อื่นเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวคนรักเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นๆนะครับถ้าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของกันและกันแล้วเนี่ยการรู้จักเคารพ boundary หรือว่าขอบเขต ของแต่ละคนเป็นสิ่งที่ดีมากสุดท้ายจะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและอีกฝั่งหนึ่งก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับสวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.